Sa bay ดี Sa bay ดี พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมคลิปเฮา มื้อนี้เฮา ว่าสิมาเล่านิทานพี่น้อง นิทานอันนั้น คนกับหนู นิทานนี้ก็คือแบบว่า แต่ ปู่ตายาเพิ่นเล่าให้ฟังพุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยว แต่ผมยังน้อยๆพุ่นอะ จื่อแน่บ่จื่อแน่ก็ จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเนาะ นิทานนี่ก็คือแบบว่า หนูพี่น้องเพิ่น มาหา มาหากินช่วงกลางคืนเนาะ มาหากินช่วงกลางคืน หาหยังก็ บ่มีเนาะ จนแจ้งพี่น้อง แจ้งแจ้งมาจนแบบว่า มืดมืดสลาวนะพี่น้องบ่ถือว่าแจ้งเกินไปทำ ทำคนเฮาตื่นแต่เช้าหั้นนะลุกไถไร่ไถนาเนาะ บัดนี้ แจ้งมาบัดนี้เพิ่นเห็นคนนะพี่น้อง ก็คือคน ไปไถนา คนเฮาไปไถนา ก็เลยไปถามคนว่า โห โตมาเฮ็ดหยังทำไมมาเฮ็ดแต่เช้า คือเสียแท้ ทำไมดุมามันแท้ เจ้าทำไมเก่งแท้เพิ่นว่าแนวนี้เนาะ ว่าซั่นนี้ครับ คนก็ไถนาก็เมื่อยแน่เนาะก็เลยยังหาย ก็เลยยังหายหนูก็เลยตอบไปว่า มันบ่แม่นเฮาดอกที่เก่งกว่าหมู่หั่น พุ ตะเว้นพุ่น คนบอกไปแนวนี้เนาะ ตะเว้นพุ่นเก่งกว่าหมู่ จะน้อยช่วยๆมาจะน้อยข้อยก็เฮ็ดเวียกบ่ได้คนว่า แบด หึ หมอหนูก็เลย แบบของใจพี่น้องคือคือแบบหนูทีนี้ อยากฮู้อยากเห็นว่าไผเก่งกว่าหมู่เนาะ อยากฮู้อยากเห็นก็เลยแบบ ได้ยินคนว่าตะเว้นเก่งกว่าหมู่ก็ เพิ่นก็เลยไปถามตะเว้นพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ ไปไปถามตะเว้น ไปฮอดตะเว้นก็ถามว่า ตะเว้น อีหลีบ่ เขาว่าเจ้าเก่งกว่าหมู่ หมอตะเวนก็ตอบไปว่าบ่แม่นข่อยดอกสิเก่งกว่าหมู่ หึ ไปซั่น พุ่น ขี้ผาพุ่น หมอตะเวนว่า ขี้ผาก็คือก้อนเมฆเนาะพี่น้อง ขี้ผาพุ่นหมอว่า เฮ้ หมอนี่ก็เลยไปแห่งของใจไปอีกพี่น้อง ไปไปนี่ไปถาม ขี้ผาอีกว่า อีหลีบ่เขาว่าเจ้าเก่งกว่าหมู่ หมอขี้ผาก็ตอบไปอีก บ่บ่แม่นข่อยดอกที่เก่งกว่าหมู่ พุ่น ล้มพุ่นหมอว่า หมอหนูก็ว่าฮะ เจ้าไปถามล้มพุ่นเด้อ ไปอีกพี่น้อง ไปเพิ่น ไปถามล้มอีก พอฮอดผมก็ถาม พญาล้ม อีหลีบ่เขาว่าเจ้าเก่งกว่าหมู่ มาว่าแนวนี้ หมอล้มก็ตอบไปอีกเนาะพี่น้อง บ่แม่นข่อยดอกที่เก่งกว่าหมู่ พุ่น โพ้นพุ่นมาว่า หัวหมอหนูก็ว่า หมอล้มก็เลยว่าจะไปถามโพ้นพุ่นเด้อ ไปอีกพี่นี่ ไปถามโพ้นพี่น้อง พอไปฮอดโพ้นก็ถามโพ้นไปว่า ไสคำว่าเจ้าเก่งกว่าหมู่แม่นแท้บ่ หมอโพ้นก็ตอบไปอีกว่าบ่แม่นข่อยดอกที่เก่งกว่าหมู่ พุ่นคุ้ยพุ่น ดึกข่อยบ่ได้หั่น มนเลยล่ะว่ะ หมอหนูว่าหัว แห่งของใจกันไปใหญ่พี่น้อง ไปอีกนี่ ไปถามคุ้ยพี่น้อง ไปหมอคุ้ยก็ว่า บ่แม่นข่อยดอกสิเก่งกว่าหมู่ โอ้ เสือกพุ่น ที่เก่งกว่าข่อยอีก มาว่า หัวหมอหนูว่า ไปไปอีก ไปถามเสือกเนาะพี่น้องบัดนี้ ไปฮอดก็ถามเสือกไปว่า แม่นแท้บ่เขาว่าเจ้าเก่งกว่าหมู่ หมอเสือกก็เลยว่าบ่แม่นข่อยดอกสิเก่งกว่าหมู่ เจ้าหั่นแหละเก่งกว่าข่อยหมอเสือกว่า เจ้ากัดข่อยข่อยก็ขาดหมอว่าแนวนี้เนาะ โอ้เพิ่นก็ดีใจพี่น้อง ดีใจว่าเพิ่นเก่งกว่าหมู่เนาะก็คือแบบว่า บ่ย้านไผบัดนี้ แต่ก็อยากให้สิว่า คนว่าตะเว้นเก่งกว่าหมู่ บัดนี้หั่น คนปลูกข้าวปลูกหยังก็เพิ่นไปลักกินเนาะ ก็คือไปขโมยกิน ของที่คนปลูกอิหยังก็ตามเนาะเพิ่นไปลักกิน ไปลักกินของคน บัดนี้คนไปเห็นก็ จักไล่เฮ็ดนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินตอนกลางคืนเนาะ หาวิธีกำจัดเพิ่นก็ หายากเนาะพี่น้องเพราะว่า ตอนไปนี่ไปดักอิหยังกับ บ่พ้อเพิ่นเนาะ มันนี่ไปนั่งพกตอนกลางคืน ไปนั่งบ่อนเพิ่นกินหั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นมักไปลักกินข้าว ที่ คนปลูกหั่นแหละ ไปดักตอนกลางคืนมานี่หั่น ก็บ่พ้อนะพี่น้อง บัดนี้หั่น มีหมา หมาแม่นะพี่น้อง หมาอันนั้นเลี้ยงลูก ลูกสองโต มาเลี้ยงลูกเนาะก็คือมาหากินมาหากินตอนกลางคืนคือกัน มาหาพวกหนูพวกนี้นี่แหละ บัดนี้หั่น คนไปอันนั้นดักอยู่หั่นน่ะก็เลยไปพ้อหมาตอนที่มาหากินน่ะเนาะมาหาพวก ก็เลยถามหมาตอนไปว่ามาอิหยัง มาหาอิหยัง หมาตอนก็เลยตอบไปว่า มาหากินนี่แหละเมื่อให้ลูก ลูก อยู่อันนั้น อยู่บ่อนก็สองโตและถ้ากินน้ำข่อยผู้เดียว แม่นั้นแม่ม้าบอกอันนั้นเนาะ เนี่ยจะมาหาอิหยังคนว่า มาหาหนูหาอันนี้นี่แหละไปให้ลูก แฮะเจ้ากำจัดมันได้บ่คนว่าแนวนี้เนาะพี่น้อง มันก็เออมาตอนนั้นก็เลยตอบว่าได้ กำจัดได้ว่า เฮ้เจ้ามากำจัดให้ข่อยตีคนก็ว่าแนวนี้ มาตอนนั้นก็เลยมี ข้อแม้แบบว่า ถ้าเจ้าสิให้ข่อยกำจัดให้ก็คือเอาลูกข่อยไปเลี้ยงได้สองโตนี่คือ ต้องเอาลูกต้องรับลูกข่อยไปเลี้ยง คนก็แบบว่ายังหายหนูแห้งนะพี่น้องก็คือแบบตอบไปเลยตกลงเนาะ ตกลงโอเคข่อยสิเลี้ยงเจ้าเองถึงแม่ถึงลูกนี่แหละ ว่าแต่เจ้าไปอยู่นำข่อยกำจัดหนูให้ข่อยนี่ โอเคไปตามนั้นนะพี่น้อง ฮันแหละคนชั่วมือนี่ก็คือต้องมีม้านะพี่น้อง ทุกทุกหลังคาเฮือนเนาะ ต้องมีม้าทุกเฮือนแล้วก็หนู ทุกมือนี่ก็คือเห็นยังรักกินของคนฮอดทุกมือนี่เนาะ ก็คือมันเป็นแบบว่า ในตำราแล้วเนาะพี่น้องอยู่ในตำราแล้วเนาะ บ่ก็คือบ่ย้านคนแล้วเนาะก็คือลักกินของคนเลย คนปลูกอิหยังอิหยัง ฮู้แต่ฮู้ว่าคนสิฆ่าก็ยังลักกินคือเก่า มาทีนี้หัน มาดักพี่น้องพาหมามาดัก ดัก ได้มันก็บ่เบิดเนาะเพราะว่าหนูน่ะมันออกแม่ไผลูกมันหลายแล้ว ดักกินจะได้ก็บ่เบิด ขายจะได้ก็บ่เบิดเนาะ มีฮอดลูกรุ่นหลานแหละมันขยายพันธุ์แล้วเนาะแล้วมันต้องทุกหลังคาเรือนก็ต้องมีหมาคือซุมื้อนี้เนาะทุกคน <coughs> แล้วก็อีหยังอีกบัดนี้ หาแล้วซุมื้อนี้ก็คือแบบว่าหนูกับคนก็คือ ถ้าคนพ้อหนูก็คือแบบเอามาเป็นอาหารเลยเนาะเอามากินเลย โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมีนิทานส่ำนี้แหละที่มาเล่าให้ พี่น้องได้ฟังเนาะ ก็คือแบบ นิทาน รุ่นปู่รุ่นย่าไปแล้วเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ ก็เลยเอามาเล่าต่อก็บ่ฮู้ว่าถูกหรือผิดจังใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ก็จำได้แน่บ่ได้แน่แหละ ได้นิดๆหน่อยๆก็เอามาเล่าให้กันฟังเนาะ โอเคคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน มีแต่ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า